ประชาชนทั้งชาติไม่เอานายกจากพรรคเพื่อไทยดังนั้นพรรคการเมืองคนใดพรรคการเมืองพรรคใดที่ลงคะแนนเห็นชอบให้นายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคการเมืองนั้นนักการเมืองคนนั้นคือผู้ทรยศต่อประเทศชาติและประชาชน พี่น้อง ผู้รักชาติและปกป้องแผ่นดินไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ ทักทายพี่น้องที่อยู่บริเวณนี้ และพี่น้องที่รับชมการถ่ายทอดทางบ้าน พี่น้องทั้งหลาย วันที่ 29 สิงหาคม สรุปสั้นๆง่ายๆ วันนั้น ศาลรัฐธรรมนูญ ได้อ่านคำวินิจฉัย มีประโยคสำคัญ ประโยคนั้น มันแสดงให้เห็นว่าวันนี้ ตระกูลชินวัตร ทักษิณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยตายห่าทางการเมืองไปแล้วพี่น้องทั้งหลาย ศาล อ่านคำวินิจฉัยว่า จำเลย เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าเกียรติภูมิของประเทศชาติ พี่น้องครับ เราจะ เอาพรรคการเมือง ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรค มากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติมาเป็นรัฐบาลต่อไปได้อย่างไรใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย เราไม่ได้มีความอคติ ส่วนตัว ไอ้เรื่องไม่ชอบทักษิณไม่ชอบชินวัตรเราเกลียดมาหลายสิบปีแล้วพี่น้องทั้งหลาย เราเห็นว่า ตั้งแต่ที่ทักษิณชินวัตร มีอำนาจทางการเมืองในประเทศไทย ประเทศไทยก็ยุ่งวุ่นวายชิบหายเลยใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย ดังนั้น มันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเอาทักษิณชินวัตรและตระกูลชินวัตรออกจากการเมืองไทยตลอดกาล เพื่ออะไรครับพี่น้องครับ เพื่อนำความปกติสุข กลับมาสู่กระบวนการทางการเมืองในประเทศไทยตามระบบรัฐสภาที่มีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข พี่น้องทั้งหลายแต่ ขนาดศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติพรรคเพื่อไทยยังไม่ยอมปลด แพทองธารชินวัตรออกจากหัวหน้าพรรคเลย แล้วพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทย มีหัวหน้าพรรค ที่เห็นแก่เขมรมากกว่าประเทศไทยมันจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปได้อย่างไร พี่น้องครับ วันนี้ ลูกสมุนตัวเอ ของทักษิณ ชื่อว่านายภูมิธรรมเวชยชัย เมื่อก่อนนายภูมิธรรมจิกหัวด่าพรรคก้าวไกลจิกหัวด่าพรรคประชาชนยังกับเป็นหมูเป็นหมาเป็นข้าทาสบริวาร บอกว่าไอ้พวกที่อยู่พรรคก้าวไกล ฝันไปถึงดวงดาวแต่พรรคก้าวไกลไปได้แค่ยอดมะพร้าว แต่วันนี้พี่น้องครับ ภูมิธรรมนำคณะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเดินไปที่พรรคประชาชนอ้อนวอนให้เขามาเลือกชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องฝากพรรคก้าวไกลประชาชน ถ้าเขาหลอกแล้วหลอกอีกแต่ยอมให้เขาหลอกต่อไปมันไม่ใช่คนแต่มันเป็นโสเภณีทางการเมือง เจ็บแล้วจำเขาบอกว่าคน ถ้าเจ็บแล้วไม่จำมันไม่ใช่คนแต่มันเป็นควายทางการเมือง พี่น้องทั้งหลาย แต่สิ่งที่เราต้องยืนหยัด เราต้องแก้ปัญหา โดยเฉพาะปัญหาความมั่นคง ที่เรามีปัญหากับเขมรฮุนเซน เราไม่ได้มีปัญหากับพี่น้องชาวเขมรทั่วประเทศแต่เรามีปัญหากับเขมรฮุนเซนเท่านั้น แล้ววันนี้ ไอ้เขมรฮุนเซนก็แบล็กเมย์ตระกูลชินวัตรแบล็กเมย์พรรคเพื่อไทยอยู่เราจะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยมันเป็นนายกได้อย่างไรใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย นี่คือความชอบธรรม ที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ จะต้องลุกขึ้นมาแสดงว่าเราจะไม่ยอมให้มีนายกจากพรรคเพื่อไทยโดยเด็ดขาด เรามีนายกจากพรรคเพื่อไทยคนไทยผู้บริสุทธิ์ตายใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย ทหารต้องไปเสียชีวิตเพราะการบริหารที่ล้มเหลวและการเป็นไส้ศึกของแพทองธารชินวัตรใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับ นี่ไง คือสิ่งที่เราต้องยืนหยัด กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ตั้งคำถาม กับพรรคร่วมรัฐบาลยังมองไม่ออกหรือว่าอุ๊งอิ๊งและตระกูลชินวัตรคือปัญหาของประเทศไทย ผมตั้งคำถามไปถึงนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค และ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ เมื่อก่อนมานำมวลชนขับไล่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไล่ไปจนกระทั่งยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่ไม่ได้วันนี้กอดเอวทักษิณกอดเอวแพทองธารจะเป็นรัฐบาลกับเขาต่อไป คำถามที่ผมจะต้องตั้งกับพี่พีรพันธ์ และเอกนัฏพร้อมพันธ์วันนี้ ท่านถูกวิชาหมากินความคิดจากทักษิณกินสมองไปหมดแล้วเหรอ ไม่มีความคิดเหรอ แยกไม่ออกแล้วว่าอันนี้มันข้าวนั่นมันขี้ แยกไม่ออกเหรอ ตั้งคำถาม ไปที่พรรคประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ เคยเป็นหลักของบ้านเมือง ตั้งแต่ปี 2489 วันนี้ประชาธิปัตย์กลายเป็นกองอุจจาระอยู่ในบ้านชินวัตรแล้วใช่หรือไม่ จะไปอุ้มทักษิณจะไปอุ้มแพทองธารต่อไปได้ยังไงนั่นมันคือศพทางการเมืองแล้ว พี่น้องครับ ต้องบอกอีก พรรคชาติไทยพัฒนา คุณบรรหาร ท่านบรรหารศิลปอาชา เป็นคนที่ให้กำเนิดรัฐธรรมนูญที่มาจากการ เลือกตั้งสมาชิกสภาล่างจากประชาชนไปเขียนแต่วันนี้ถามวราวุธ ศิลปอาชาว่า จะยังอุ้มแพทองธารต่อไปอีกนานกี่ปีกี่เดือนถามหน่อยว่ายังไม่รู้เหรอว่านายใหญ่มันตายแล้ว ที่บอกว่านายใหญ่รอดเราก็รอดวันนี้นายใหญ่มันตายแน่นอน ต้องบอกกับพี่น้องว่า ถ้า วันจันทร์ที่จะถึงนี้ พรรคเพื่อไทย รวมเสียง เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเอานายชัยเกษมเป็นนายกไม่ได้ ทักษิณจะสั่งให้ภูมิธรรม ยุบสภา ผมก็อยากบอกพี่ภูมิธรรมว่า เมื่อยุบสภาแล้วขอให้รักษาลมหายใจไว้ให้นานที่สุดจะได้ไปใช้ชีวิตและตายอยู่ในคุกไงครับพี่น้องทั้งหลาย ก็ไม่มีอำนาจตามกฎหมายแล้วยังกล้ายุบสภาเมื่อกล้ายุบก็ต้องกล้าติดคุกใช่ไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องครับ การที่เรามาชุมนุมในวันนี้ เพราะเราต้องการที่จะบอก กับพี่น้องประชาชนทั้งชาติ ต้องการจะบอกกับพรรคการเมืองทุกพรรคว่า ประชาชนทั้งชาติไม่เอานายกจากพรรคเพื่อไทย ดังนั้น พรรคการเมืองคนใด พรรคการเมืองพรรคใด ที่ลงคะแนนเห็นชอบให้นายชัยเกษม เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคการเมืองนั้น นักการเมืองคนนั้นคือผู้ทรยศต่อประเทศชาติและประชาชน และผมจะขุดโคตรเหง้าศักราชของพรรคการเมืองนั้นมาทำลายจนมันไม่มีที่ยืนในสังคมไทยพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันประกาศเจตนารมณ์ว่าไม่เอานายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย สิ่งที่เราประกาศไว้วันนี้ จะเป็นเหมือนสัญญาประชาคม เป็นปฏิญญาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิว่าตราบใดที่เรายังยืนอยู่ตราบใดที่เรายังกล้าหาญอยู่ไม่มีวันที่เราจะยอมแพ้ต่อระบอบทักษิณ เราจะจัดการระบอบทักษิณจนกว่าจะไม่มีระบอบนี้บนแผ่นดินไทยครับพี่น้องขอบพระคุณมากครับ